สวัสดีครับ รายการเปิดโลกกับคุณานันต์วันนี้จะเสนอตอน เรื่อง สวรรค์ชั้นปรินิมมิตาวสวัสดีครับ สวรรค์ชั้นปรินิมมิตาวสวัสดีเป็นสวรรค์ชั้นที่หกเป็นกามาวจรชั้นที่หกนะครับ เป็นเป็นชั้นของเสนามารหรือท้าวสวัสดิราช ท้าวสวัสดิราชก็คือ พวกหมอนั่นแหละครับ พวกแพทย์ พวกแพทย์เป็นมารนะครับ ในหนังจีนเราเรียก ชั้นสวรรค์ชั้นหกว่าสำนักงอไป สวรรค์ชั้นหกเป็นศัตรูกับพวกพระ แต่ว่าแบ่งเป็นฝ่ายเทพกับฝ่ายมารครับ ถ้าเป็นฝ่ายเทพจะเข้ากับ จะเป็นท้าวสวัสดิราชฝ่ายเทพ ถ้ามาจากเส้าหลินอะไรอย่างเงี้ยมาจากพระมาจากสายพระ ก็จะเข้ากับฝ่ายเทพ ถ้าเป็น พวกที่อนันตริยกรรมจะเข้ากับฝ่ายมารนะครับ ท้าวสวัสดิราชต้องการจะเป็นท้าวสวัสสวัสดิราชต้องท่องคัมภีร์วิทยานิพนธ์คำตามตำราแพทย์และปรัชญาต่างๆ การศึกษาเรียนรู้ทุกแขนงวิชามากมาย จนท่องจนสมองเต็มนะครับ แล้วก็หาคนไข้ หาคนไข้สักคนหนึ่งความรู้ที่จำได้จะทำให้รูปลักษณ์มีความงดงามมากขึ้น แต่สุดท้ายก็เฒ่าชราการจะไม่เฒ่าชราได้จะต้องหาคนไข้นะครับ หาคนไข้แล้วหลอกล่อคนไข้เป่าหูคนไข้คนนั้นให้เป็นให้กระทำปิตุฆาตมาตุฆาต หรือ ฆ่าบิดามารดา เพื่อที่จะเป็นอนันตริยกรรม เมื่อทำสำเร็จแล้วท้าวสวัสดิราชผู้นั้นก็จะเป็น อมตะ นิรันดร์กาลส่วนคนผู้ป่วยก็จะเวียนว่ายตายเกิดเรื่อยไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท้าวสวัสดิราชเสพความ งามในรูปลักษณ์ของตนเอง เป็นสวรรค์ชั้นหกงามที่สุดงดงามที่สุดสวยหล่อที่สุดในบรรดาสวรรค์หกชั้น ก็จะเป็นอย่างนั้นท้าวสวัสดิราชจะเป็นอย่างนั้น ต้องการให้ ต้องการเสพความงาม ต้องการเสพความสวยงามของ ของผู้ป่วย อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ส่วนฝ่ายเทพท้าวสวัสดิราชฝ่ายเทพนอกจากฝ่ายมารแล้วฝ่ายเทพจะมาจากสายพระนะครับ ก็จะผู้ป่วยที่เป็นพระและได้รับผ้าพระกฐิน พวกนี้หมอจะช่วยนะครับ หมอก็จะช่วยอยู่ ก็จะเป็นท้าวสวัสดีฝ่ายเทพ ก็จะเป็นนิรันดร์เหมือนกัน มีรูปลักษณ์ที่สวยสดงดงาม แต่ว่าว่าฝ่ายเทพจะไม่ค่อยมีบทบาท เป็นโลกุตตรธรรมไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ เพราะฝ่ายมารจะยิ่งใหญ่มากกว่า คือฝ่ายมารมันง่ายกว่าครับ ฝ่ายเทพไม่มีใครเขาปฏิบัติกัน มันน้อย มันมันยาก ส่วนผมเป็นฝ่ายเทพอะครับ มีต้องรับกฐินแล้วก็จะไปเข้ากับฝ่ายเทพของกับพญามาร ถ้ารับกฐินแล้วก็จะมีคนมีคนที่เป็นคู่ขาคือเป็น หมอที่เป็นฝ่ายเทพอะครับ ก็จะเป็นท้าวสวัสดีฝ่ายฝ่ายเทพ เอาละครับ ก็จะเห็นว่าท้าวสวัสดิราชชอบกดขี่พวกพระ ไม่ให้พระเทศ อริยสัจเท่าไหร่ เพราะมันเป็นหนทางแห่งความความเป็นทางแห่งการนิพพาน ถ้าทุกคนนิพพานหมดหมอจะดับสูญนะครับ หมอจะไม่มีอีกต่อไป หมอก็จะตายตามไปด้วย หมอก็เลยไม่ค่อยชอบ หมอก็เลยต้องพยายามทำให้คนทำกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เอาละครับ ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ